ตอนนี้กำลังหาฟืนนะลูก ตอนนี้ก็กำลังเก็บฟืนนะคะทุกคน เตรียมไปก่อไฟนะคะ ตอนนี้ก็แต่ละกลุ่มก็กำลังหาที่ที่จะ ก่อไฟนะคะ แล้วก็ประกอบอาหารนะคะ ซึ่งเราก็รับผิดชอบเป็นลูกเสือม.3 นะคะทุกคน แต่ละกลุ่มก็จะหาฟืนนะคะ แล้วก็หาอุปกรณ์ในการประกอบอาหารมาเองนะคะ ตอนนี้นะคะ กองสองของเราก็ เริ่มหาที่แล้ว โอเค เราก็จะได้เป็นตรงนี้นะ นะอันอื่นครูไม่สงสัยลูกครูสงสัยว่าตุ๊กตานี่คือเอามาช่วยในการประกอบอาหารยังไงลูก
ไม่รู้ครับ
เอามาอ่อยไฟเลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เด็กเอามานะคะ อุ้ยมีกระติกด้วยยังไงดีมีกระติกด้วย ตอนนี้เราเดินมาตามควันไฟค่ะ มาดูกันซิว่า กองไหนหมู่ไหนนะคะ ที่กำลังก่อไฟ พี่เหมียวสวัสดีค่ะ วันนี้ลูกเสือม.3 เรามีกิจกรรมอะไรคะพี่เหมียว
สูทกรรม
นี
ไม่รู้
่
เงื่อนไขคือห้ามมีหม้อห้ามมีกระทะ ห้ามมีอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นเด็กจะได้กินข้าวไหมมาตามชมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ลุ้นจากการก่อไฟก่อนนะคะ ทุกคน ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ นี่คือเนตรนารีม.3 แล้วนะคะ ทุกคน กำลังร่วมมือร่วมใจกันในการก่อไฟนะคะ โอ้ มีการใช้เสี้ยนอ่อยไฟเข้าไปนะคะ มาระหว่างที่รอนะคะ ให้ไฟติดเนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนอันนี้เนตรนารีนะคะ กอง3เนาะม.3 กอง3นะคะ วันนี้ทำเมนูอะไรลูก มีอะไรบ้างคะ แกงจืดเนาะแกงจืดแล้วก็อะไรอีกคะ
ยำหมูยอ
ยำหมูยอเนาะแล้วก็มีข้าวเนาะลูกเนาะเดี๋ยวครูจะรอทานวันนี้ครูไม่ทานข้าวเที่ยงมาเลยทีเดียวนะมารอชิมอาหารของลูกๆนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เนตรนารีม.3 ด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ครูกระแตนะคะกำลังให้กำลังใจลูกๆนะคะ ในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่นะคะไม้ไผ่กลุ่มนี้โอเคนะบางกลุ่มแบบหนามากก็รูเล็กๆกลุ่มนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยลูกทำวันนี้จะทำเมนูอะไรคะ
ทำปิ้งปลาครับ
ปิ้งปลาอะไรอีกลูก
กับยำมะม่วงครับ
ยำมาว่าอุ้ยน่าอร่อยจังเลยเดี๋ยวครูจะแวะมาชิมกลุ่มนี้นะคะ และนี่ก็คือเซเลบของเรานะคะ คุณครูพี่มนต์สวัสดีค่ะ
ค่ะ หิวข้าวว่าจะมากินไม่เสร็จเลยดังไฟ
ยังเพิ่งดังไฟค่ะ คุณพี่เพิ่งดังไฟต้องรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ
งั้นจะแวะไปงานมะม่วงแฟร์
ว่าโอเคค่ะ อุ้ยกลุ่มนี้มีหม้อดินด้วยทุกคน มาดูสิ นี่นะคะ อันนี้เอาข้าวใส่หรือยังลูก ใส่แล้วค่ะ ใส่แล้วโอเค ลองดูกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน
พักกันเอาทานใช่ไหม
เอาถ่านใส่อีกไหมลูกไฟมันแรงแล้ว อันนี้พี่ๆสาวสวยของเรานะคะ จากกลุ่มชนะการรู้ภาษาต่างประเทศ
ใส่หม้อดิน
เมื่อกี้ทักทายพี่เหมียวคนสวยไปแล้ววันนี้พี่ปิ่มนะคะ พี่ปิ่มทานข้าวเที่ยงมาหรือเปล่าคะวันนี้ ทำไมถึงไม่ทานคะ เหมือนกันเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าลูกๆนะคะ จะทำเมนูอะไรออกมาบ้างแล้วก็จะน่าทานแค่ไหนนะคะทุกคน
หม้อของเรานี่จะหุงข้าวหรือจะทำอะไร หุงข้าว
ทางนู้นเพิ่งไปหาฟืนทุกคนแต่ว่าสองกลุ่มนี้ก็คือเริ่มก่อไฟแล้วนะคะ
โอ้ยมาดู ข้าวหม้อดิน
กลุ่มนี้ทำอะไรทานคะวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
ยำค่ะยำหมูยอค่ะ
ยำหมูยอปิ้งไก่แล้วก็ข้าวนะแต่ละกลุ่มคือเมนูแบบว่าน่าทานมากนะคะ ทุกคนเราก็จะมาลุ้นกัน
ให้ไปจอบเบิ่งหม้อสอนกันเด้อ นี่มีสอง
เดินมาดูทางนี้บ้างทุกคนฝั่งนี้น่าจะม.2 หรือเปล่าคะ หนุ่มๆ
โอ้บตีเด้อไฟนะบตีเด้อ
นักเรียนอย่าลืมแมสนะลูก อ่ะอย่าลืมแมสนะคะ กลุ่มนี้ทำอะไรทาน กลุ่มนี้ทำอะไรทาน
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่ก็มีอย่างอีกลูก
แค่นี้ครับ
อ๋อมันต้องมีอะไรอีกยำปะ
ใส่น้ำครับ ก้อนสั่งครับใส่น้ำครับทอดปลาขี้โก้กับปิ้ง
ต้มน้ำไก่ครับครูครับ
ต้มน้ำใส่ไก่
ดูก้อนสั่งครับ
ต้มไก่ใส่น้ำได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะต้องต้มน้ำใส่ไก่เนาะ
ทอดปลาขี้โก้กับปิ้งปลาเค็งครับ
แต่ครูว่าน่าจะเป็นต้มไก่ใส่หม้อนะ
แต่ว่าใส่ปากแซ่บสุดครับ
แมนอีหลีอ่ะทำครูจะมาชิมด้วยเด้อโอเค
เอาเข้มเอาเข้มมือเอาจัง
เดี๋ยวก่อนอื่นคือไฟมันจะติดไหมนี่ <laughs> ตอนนี้ผ่านไปแล้วทุกคนประมาณ15นาทีนะคะ แต่ละกลุ่มคือกำลังช่วยกันก่อไฟอยู่นะคะบางกลุ่มก็แบบมีทีท่าว่าน่าจะได้ทำอาหารแล้วแหละนะคะ กลุ่มนี้ทำอะไรทานลูกอันนี้ม.2หรือเปล่า
แม่นครับ
ทำอะไรทานลูก
ปิ้งปลาครับ
ปิ้งปลาอะไรอีกคะ
ยำต่อผัดกะเพราครับ
ผัดว้าวแล้วก็ข้าวเนาะเพราะทุกกลุ่มต้องมีข้าวด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวครูจะมารอชิมกลุ่มนี้นะคะ เราไปดูทีมอื่นๆ อันนี้มีขาหย่องด้วย <laughs> ขาหย่อง เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ทานหรือเปล่า
อย่าว่ามีครีมนั่น ปีที่แล้วครีมกับเฮ็ดผัดกะเพรา
กลุ่มนี้ทำอะไรทานคะ
ทำผัดกะเพราค่ะ
อะไรอีกลูก มีแค่เดียว โอเคแต่ว่าชัวร์ว่าผัดกะเพราอย่างเดียวคืออร่อยเลิศใช่ไหมโอเค โอ้ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าดูนะผ่านไป15 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งม.1 บ้างทุกคนอันนี้ม.2 ไปเราไปดูม.1 บ้างนะคะ ผู้กำกับเราก็นั่งให้กำลังใจ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ไม่รู้ตัวนะคะ ว่ากำลังถูกแอบถ่ายรู้ตัวแล้วนะคะมีความแบบเสยหล่อด้วยนะคะ พี่แขกวันนี้ทานข้าวเที่ยงมาหรือเปล่าคะ
คงไม่กล้าชิมครับ เรามีคณะกรรมการฝ่ายชิมครับ
ไหนคะพนักงานฝ่ายชิม
คงเป็นพี่เยากับพี่เหมียวเป็นประธานกรรมการชิมอาหาร
อ๋อ อันนี้คุณครูพี่ยาวค่ะสวัสดีค่ะพี่ยาวพี่ยาววันนี้พร้อมทานกับข้าวฝีมือลูกๆไหมคะ
พร้อมค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะเนี่ย
นั่นไงต้องแบบว่าเต็มที่เลยนะคะมาลุ้นกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไปดูม.1 ก่อน
จ้า
ไปเราไปดูม.1 ทุกคน อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้แม่ปาดค่ะ เดี๋ยวนะให้สัมภาษณ์ก่อนจะถ่ายรูปให้ <laughs> เดี๋ยวสวัสดีก่อนแม่ปาดสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเยี่ยมชมทางม.1 นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผู้ใดเก็บ
เดี๋ยวนะ <laughs> ครูจะไปลงช่อง YouTube ครูนั่นแหละนี่อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนจะถ่ายรูปให้กลุ่มนี้ทำอะไรทานบ้างคะวันนี้
ยำไข่ดาวค่ะ
อะไรอีกอะลูก มีกี่อย่างคะ
อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวโอ้อร่อยเลิศแน่นอนเลยไอของอีก one two three น่ารักอีกรูปหนึ่งค่ะแบบว่าสดใสสุดๆ one two three ถ้าครูทำเสร็จวันนี้ก็จะลงวันนี้แหละลูก ขอบคุณค่ะ โอ้ยเหรอคะขอบคุณค่ะ มาดูกลุ่มนี้ทุกคน อุ้ยอันนี้ไฟติดแล้ว อุ้ยนี่นวดนักเรียนอันนี้น้องฝึกสอนค่ะสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กลุ่มนี้เต็มที่เลยนะคะกลุ่มนี้ทำอะไรทานบ้างอะลูก
น่ากินมากเลยทำอะไรลูก
อุ้ยทำเกี๊ยวอุ้ยน่ารัก ดูมีเกี๊ยว กำลังช่วยกันห่อเลยนะคะเอ้ยเห็นมีครกด้วยมีตำๆอะไรได้ไหมลูก อ๋อตำกระเทียมตำเครื่องใส่อันนี้ใช่ไหมคะโอเค ขอเสนอคำว่าต้วยนะคะต้วยก็คือ เดี๋ยวนักเรียนช่วยอธิบายคำว่าต้วยหน่อยลูก ต้วยภาษากลางว่าไงภาษาไทยกลางว่าไงเฮ้อต้วย มันเป็นการป้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาป้ายไปอย่างเงี้ยนะคะคือคำว่าต้วยนะคะ นี่อ่ะห่อไปต้วยไป นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มถัดไปอีกทุกคน เดี๋ยวนะยังไง โอ้โหกลุ่มนี้คือทุ่มทุนในการก่อไฟมากเลยนะคะ ขุดหลุมลงไป ลึกประมาณ2 นิ้วนะคะ จากนั้นก็เริ่มก่อไฟ ด้วยการเอากระดาษมาอ่อยนะคะ นี่ กลุ่มนี้ทำอะไรกินน่ะลูก ยำอะไรคะ ยำมาม่าโอเค บูบู ฮัลโหล บูบู เฮ้ยมันพูดกับเราด้วยเมื่อกี้ บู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 มานี่ไหมบูมานี่ไหม มาแล้วค่ะ พี่ยูสวัสดีค่ะ โอ้กลุ่มนี้คือไฟแบบว่า ลืมเลย พี่โหน่งสวัสดีค่ะ อันนี้คุณครูพี่โหน่งนะคะเป็นกำลังใจให้ทางนี้ม.1ใช่ไหมคะพี่โหน่งโอเคค่ะตอนนี้ก็กำลังพากันก่อไฟทุกคนแล้วก็เตรียมเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มนี้ เดาจาก ฟังจากเสียงสับแล้วนะคะน่าจะแซบระดับภัตตาคาร ช่วยกันดีมากเลยทุกคน อันนี้พี่ต้นนะคะมาให้กำลังใจน้องๆนี่อดีตประธานสภานักเรียนนะคะ มาให้กำลังใจน้องๆ
อุตสาห์ความพยายามเนี่ย
กำลังใจ แต่ละคน ว้าวกลุ่มนี้เสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแค่อย่างเดียวครับ
ยำมะม่วงเหรอ
ครับ
อุ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ กูต้องชิมก่อนใช่ไหม
ครับ
<laughs> เขาให้ชิมได้เลยไหมหรือว่าต้องได้ส่งอ่ะ
ชิมหลายคนแล้วครับ
อ๋อจริงอ่ะมีอะไรให้ครูชิมไหมอ่ะหรืออันนี้ทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
น้ำลายไหลแล้วทุกคน
กินเยอะๆก็ได้นะครับไม่ได้
อร่อย
20ครับอะไร
แล้วแต่
ขอคำใหญ่ๆ
จะบ้านพูดไป
อือหือ
เอาตัวเรานี่คือแบบขางไฟ พวกสบานขางไฟ
อร่อยมากค่ะ confirm กลุ่มนี้ เลยลูกขอบใจมากนะ
ครับ